สี่มาเหลี่ยมเตรียมเตรียมเตรียมอย่าลืมเปลี่ยน set skill นะ
หายละใครคอ พี่เดียขอขยับพี่เดียไปเป็นตี้หกได้ปะเผื่อช่วยดูธงอันนั้นอะ
ได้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 
ได้ได้
โอเคค่ะ คุณเคนทาโร่คะคุณเคนทาโร่เปลี่ยนมาเป็นตี้แปดนะคะวิ่งวิ่งมากลางเลยค่ะ โอเคเข้าเลยค่ะ
ไอ้กลมมีคนนะ
เดี๋ยวมันเข้าเหลี่ยม หนึ่งสองสามสี่ก็เหลี่ยม
กลมมีคนนะกลมมีคน
โอเคเราสีฟ้าคนเยอะป่ะพี่
ที่นี่ผมทำที่จะได้
กลมมีคนมาประมาณ2ตี้ฝั่งมัน
บวยบวกเต็มที่
โอเค เราได้กลางพี่เดี๋ยวขอยื้อตรงกลางไว้ก่อน
ธง เป็นของมัน
โอเคค่ะ
เหลี่ยมเป็นของเราเหลี่ยมเป็นของเรา
พี่เดียโยกมาเลยห้าหกอะโยกมากลาง
หนึ่งของสามเข้ากลางสี่สี่เข้าไว้
เฮ้ยเคลียร์ได้แล้วเคลียร์ได้แล้วไม
สี่เข้าเหลี่ยมไว้
โอ่เคโอเค
ต้องโยกไม่ต้องโยก เล่นได้เล่นได้
โอเคไม่ต้องโยกห้าหกไม่ต้องโยก
แต่ถ้า7มาเติมน่าจะดี
หนึ่งของสามสามเข้ากลางเลย
สามไปกลางเลย
มา
ห้าหก
ได้แล้วได้แล้ว
ห้าหกเจ็ดแปดไปกลมก่อน
ผมได้แล้วผมได้แล้ว
เมื่อกี้ล้ม มันยึดมันกลัวเราได้ธง
ออยวิ่งกลมก่อนออย
กลาง โอเคโอเค
กบมันเริ่มเข้ากลมแล้วตีหนึ่ง
กลางกลางเดี๋ยวให้1 2 3 4เดินแล้วเราค่อยซ้อนเอาก็ได้
โอเคตอนนี้มันเหมือนมันกลัวเสียกลางมันยืนกลางเพียบเลย
ที่กับเหลี่ยมไว้
มาเหลี่ยมแล้วนะ
เออล็อกเป้าตัวบางๆเลยค่ะพวกถังอะ เปลี่ยนเป้าได้นะเคาน์เตอร์มีกดได้เลยนะ
เหลี่ยมมันเยอะกว่าแล้ว
กลมได้อยู่ครับกลมได้อยู่
เปลี่ยนสีแล้วนะ
ไอ้เบียร์เงียบเลยเบียร์
ถ้าใหญ่มียังใช้ได้อยู่นะตอนเนี้ย
เบียร์เงียบจังวะ
หลุดหรือเปล่าอะไม่ได้ยินเลย
กลางกลางเป็นของมันใช่ไหม เหลี่ยมเป็นไงอ่ะ
เหลี่ยมมันถอนไปแล้วอ่ะถอนไปไหนไม่รู้
ได้ยินปะ
มัน
ได้ยินปะได้ยินปะ
โอเคโอเค ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
เออเบียร์ เบียร์เคาะหน่อยเบียร์
กลางมันเยอะ กลางมันเยอะไหมกลางมันเยอะไหม
มามามา
เยอะกลางอะ
กลางไม่ต้องเล่นมันมากลมแล้วมันมากลมแล้วมัน
หนึ่ง
เราเล่นข้างเราเล่นข้าง
มากลมแล้ว
หนึ่งสามเข้ากลางหนึ่งของสามเข้า
แต่มันถมกลมแล้ว
มัน
เหลี่ยม
เออมัน
โถมกลมแล้วมัน
หนึ่งของสาม
มากลม
เข้ากลาง
โถมกลมแล้ว
แล้วมันมากลมแล้ว
เข้ากลาง
ไปกลางเลย
ไป
หนึ่งของสามเข้ากลางหมดเลย
ซ้อน กลางได้อะ
ได้ยินปะ
ถ้าเสีย ถ้าเสียโยกเลยปะ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
โอเคหนึ่งสามเล่นกลางหนึ่งสามเล่นกลาง
ไม่เดี๋ยว เสีย
งั้นเรายื้องั้นเรายื้อไว้ก่อน
เราเข้ากลมเหมือนเดิม อ่า
โอเคกลมกลมยื้อไว้ก่อนค่ะ
ไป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 
เหลี่ยมเหลี่ยมเป็นไงครับ
สี่ว่าไง สี่เหลี่ยมนิ่ง
ไม่มี
อ่ะมันถอนไปกลางแล้วมันถอนไปกลางแล้ว
โอเคโอเคหนึ่ งสามเล่นกลางหนึ่งสามเล่นกลางรอรับฝั่งกลมเลยมันมาจากฝั่งกลมเยอะมาเยอะแล้วเข้ามาเยอะแล้ว
มันไปแล้วอ้าวมันยังไม่ไป
มามันมาเยอะแล้วหนึ่งสามเล่นกลางมา
เรายื้อไว้ 5 6 7 8มายื้อกลมก่อน
ไว้บอกไว้ไว้เดี๋ยว อยู่
มันมาเหลี่ยมแล้วตีหนึ่ง
ตี ตีสามกับเหลี่ยมไปสามสี่เล่นเหลี่ยมหนึ่งสองเล่นกลาง
ตรงเหลี่ยมเริ่มเปลี่ยนละ
เออเฮ้ยหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ไปเหลี่ยมเลยไปเหลี่ยมเลย กลางหมดแล้วกลางหมดแล้วหมดแล้ว
เอ้ยเสียเหลี่ยมอะเสียเหลี่ยมอะ
เสียเหลี่ยมแล้ว
ถึงสาม
เสียเหลี่ยม
ตายแล้วเสียเหลี่ยมเลย เอ้ยคุย
ไอ้พวกนี้มันเหลี่ยมจัด
เฮ้ยกลมทำไมไม่ได้ล่ะกลมกลมวิบวับหน่อย
มันถอน
มันไม่มี
ตี
ไปแล้ว
วับเลย
หนึ่งสองสามไปกลางหนึ่งสองสามไปกลาง
เรายกไปกลางไหมกลางเสีย เราจะเสียทุกธงเลยเนี่ย
เออไปกลางกลางไปกลางกลางหนึ่งหนึ่งสองสามไปกลาง
งั้นเราอยู่นี่นะ
เร็วเร็ว
ยื้อไว้ก่อน
เฮ้ยถ้าฝั่งนู้นมัน
มาแค่
คนก็มาช่วยหน่อย
เข้ามาเล่นในวงครับ กลมเข้ามาเล่นในวง
เขามายืนในวง มันนับคนมันนับคน
เข้ามายืนในวง
ฝั่งกลมก็มาช่วยหน่อย
กลมไปกลางเลย กลมถอนไปกลาง เดี๋ยวค่อยวิ่งออกมาใหม่ กลมเข้ามายืนในวงกลางเลยค่ะ เออมอนจะเกิดอะดิ20 วิอะ
อีก20วิมอนเกิด 20วิมอนเกิด20วิมอนเกิด
ต้องกลับต้องกลับกลมอ่ะ
โอเคโอเค 78 กลับไป
มาเหลี่ยมเลยเนี่ย
ไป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 
78 กลับกลม
มาเหลี่ยมเลยมารอข้อมอน
กลับกลมให้หมด
หนึ่งสองตีมอน
เสียงอะไรวะ
เฮ้ยอะไรของมันเนี่ย
5 6 7 8กลับธงกลมหน่อยค่ะ วิ่งให้ทันเสียงนะเข้ามอนเลย
ไม่บ้านใครฝนตก
78 เข้ามอน
บ้านใครฝนตกวะ
78เข้ามอน
บ้านพี่บ้านพี่ บ้านผม
เร็วๆมันมาตีมอน78เข้ามอน6
อ๋อ
6ยื้อธงไว้6ป่วนไว้5 6อ่ะ
อื้อหือตายวะ
มีท่าใหญ่ใช้ท่าใหญ่เลยนะเคลียร์มอนอ่ะ โอ้ย
จะเอาอะไร
ตัวฮิววิ่งไม่ทันอ่ะดิ
เออ
ไอ้หนึ่งสองสามมอนนี่
5 6 7 8เข้ามอนให้หมดเลย ถูกกลมอ่ะ ด่วนๆเอาเท่าที่ได้ เอาเท่าที่ได้เอาเท่าที่ได้กลางเป็นของเราไม่มีคนเลย
สองสามมอน
วิ่งไกลมาก
โอ้ตรงธงมันอย่างเยอะเลยว่ะธงมันอะ
หมดแล้วหมดแล้วหนึ่งสองสามสี่เข้าเหลี่ยมหนึ่งสองสามสี่เข้าเหลี่ยมเหลี่ยมว่าไง
โอเค
เออมากลางมากลาง
ไม่เป็นไรพี่เอาเท่าที่ได้มันแรงมันแรง
มันอยู่ประมาณ
มันเข้ามอนแล้วมันก็ทิ้งธงไว้
สองตี้
เอาเลยเอาธงกลมเลย
5 6 7 8เข้ากลม
เฮ้ยมันมาเหลี่ยมหมดแล้วหนึ่งสองสามสี่เล่น
กลางมีสี่ห้าตัวเอง
กลางมี4-5 ตัวเหรอตีแปดไปกลาง
อ่า
ลูก เออ
ตีแปดไปกลาง
หนึ่งสองสามสี่เล่นเหลี่ยมหน่อยหนึ่งสองสามสี่เล่นเหลี่ยมไม่ถีบออกเลยว่ะ
ล้มล้มล้ม
เข้าหน่อยเข้าท้องเหลี่ยมหน่อย หนึ่งสามสี่
แปดแปดเข้ากลางค่ะ
เล่นแล้วกูไม่อยากแพ้เลยว่ะเหี้ยใช่ขนาด
<laughs>
แต่ว่าจะมายอม
มันถอนไปแล้วนะ
ฮิววิ่งไม่ทันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวฮิววิ่งวิ่งให้ทันเสียงนะ มันจะวิ่งวิ่งหน่อย
แล้วมันถอดมากลางมันถอดมากลางอะมันถอดมากลางมันถอดมากลาง
โอเค เดี๋ยวให้กระพริบก่อน
หนึ่งสองสามเข้ากลาง หนึ่งสองสามเข้ากลางตีสี่เฝ้าไว้ สี่เฝ้าเหลี่ยมไว้หนึ่งสามเข้า
ปิดตูมาปิดตูมาปิดตูมา
เลย
ปิด
เข้ากลางเข้า
โอเคกูไม่ตาย
ปิดท้ายมาปิดท้ายมา
โอเคโอเค
หนึ่งสามเข้ากลางเข้ามาเล่นในธงให้หมดครับหมด
โดนกระทืบ
เราไปธงให้หมด
ปิดท้ายอยู่
พี่เดียกลมเป็นไงพี่เดีย
เข้ามายืนในธง เสียธงละ
กลมเป็นไงอ่ะ
เดี๋ยววิ่งไปดู
กลมมันเยอะกลมมันเยอะ
กลางก็เยอะ
เหลี่ยมได้ยัง
ไม่เป็นไรพี่ยื้อไว้ยื้อ
ได้แล้ว
ไปแล้ว หนึ่งสามเข้ากลาง
เออมัน
ไอ้
หนึ่งสาม
ทิ้งกลม
มันวิ่งสวนกลับมันวิ่งสวนกลับ
กลมได้กลมได้เล่นกลมได้
มัน
ไปหนึ่งหนึ่งสามกลับเหลี่ยมเลยหนึ่งสามกลับเหลี่ยมเลย กลับเหลี่ยมเลยกลับเหลี่ยมเลย
เอาให้มันวิ่งไม่ทันค่ะ
เออ
คะแนนมันดีจังวะ
มันเล่นแบบขโมย
เออมีมอนสนามสองเกิด
หนึ่งสองสามกลับเหลี่ยมเลยด่วนเลย
โอเคเราได้ธงกลมค่ะ
เลยนะ
ต้องคิวนะเราต้องคิวอะ
เข้ามามันเยอะมากเลย
อืม
คิวกระบี่คิวกระบี่นะคะ เราได้กลมนะ
ยื้อกลมก่อน
ลงขโมยเหรียญ
ยื้อกลมก่อน
กลมไม่มีคนแล้วมันเหลือตีเดียว
กลางมาเหลี่ยมหมดแล้วกลางมาเหลี่ยมหมดแล้วกลางมาเหลี่ยมหมดแล้ว
เออ มันทิ้งกลมอะเอาแปดไปดูกลางไหมอะเผื่อมันจะได้ยึกยักอะไม่ไปเหลี่ยม
ใช่ใช่ใช่ถ้า
ไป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 
แปดไปกลางแปดไปกลาง
กลาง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  ไม่มีธงนะ
กลมถ้ากลมมันไม่มีคนต้องรีบวิ่งเลย
โอเคมาแล้วมาแล้ว โอ้โหใครบอกไม่มีคน โอ้ ตีน
เยอะเกิน
ถอยมาหน่อยถอยมาเล่นตรงทางเดินถอยมาตรง
หนึ่งสองสามสี่เข้าเหลี่ยม
มันถอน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 ไปกลมมันถอนไปกลม
ทางเดินอะ
หนึ่งสองสามสี่เข้าเหลี่ยมก่อน
ป่วนกัน
หนึ่งสองเข้ากลางหน่อย
กลมยื้อไว้ก่อน
เออไม่ต้องไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วหนึ่งสองสามสี่เล่นเหลี่ยมหน่อยหนึ่งสองสามสี่เล่นเหลี่ยมเล่นเหลี่ยมเหมือนเดิมเล่นเหลี่ยมเหมือนเดิมมัน
มันถอนมากลมแล้วมันถอนมากลมแล้ว
มาเหลี่ยมอยู่ เยอะ
ยืนในวงนะพยายามยืนในวงใครมี skill กระแทกมันออกกระแทกหน่อย โอ้เจ็บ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 
ตกอะไร
คิวไม่ขึ้น
ไปแล้วนะครับ
ตีไม่เข้า
กลมธงกระพริบแล้ว
ตีไม่เข้า เออเติมเติมรีบเติมค่ะ5
หมัดไส้แล้ว
6 7 8สู้
ไปไปหนึ่งสองสามเข้ากลางหนึ่งสองสามเข้ากลาง
ๆนี่เราเล่นเท่านี้เราเก่งมากเลยนะเนี่ย
อืม
ไม่น่าเกลียดนะ
โอ้โห ถ้าได้บอสนี่ชนะด้วยเอาจริง
<laughs> ฟุก แต่เอาจริงๆอะเราก็ไม่อยากเล่นสายนี้
เออจริงๆก็ไม่อยากเล่นแต่นี้หรอกเริ่มหมั่นไส้แล้วตอนนี้
หัวปูด <laughs> ไม่พอเราเห็นอย่างเงี้ยเราก็อยากสู้ไง
เออ
<laughs> โอ้ยเห็นปะแทงมันกระแทก
มันมาเหลี่ยมแล้วนะ
ไปไปหนึ่งสองสามสี่กับเรียม
เข้ากระโดดเข้ามาในวงกระโดดเข้ามาในวง เฮ้ย เออมอนจะเกิดแล้วนะ78
กับเรียมมัน
78 78เข้ามอนเลย78
เฮ้ยบอลมอนเกิดมันเกิดหนึ่งสองสามสี่เข้ามอนครับหนึ่งสองสามสี่เข้ามอนฝั่งกลม
78เข้ามอนเลย
เข้ามอนฝั่งกลมเข้ามอนฝั่งกลม
ตัวฮิววิ่งให้ทันตัวฮิววิ่งให้ทัน
โอกาสเดียว
เพราะว่ามันอยู่
คะแนนตามทันเลยนะ
ถ้าใหญ่อันสุดท้ายอ่ะอย่าเพิ่งใช้นะ
ฮิวฮิวฮิวตามหน่อยฮิวตามหน่อย
ใช้อันรองสุดท้ายได้ ฮิววิ่งเข้ามาหน่อยค่ะโอ้โหมันท่าใหญ่ เจ็บจี๊ด ไม่เป็นไรเอาเท่าที่ได้เฮีย
อืม มันได้มอนหมดเลยครับ ไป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 
ทางนี้พอตอดได้อยู่
หนึ่งสามสี่ไปหนึ่งสองสามสี่กับเรียมไหม
มันเคี้ยวทำไม
ไปดูบอสไปดูบอสไปดูบอส
เข้าวงเข้าวงเข้าวง
เข้าวงค่ะ
เข้า
5 6 7 8กลมตรงกลม กลางเป็นของเรา
สี่เหลี่ยมเป็นของเรามันไปบอสหมดแล้วเปล่า
เออดูบอสใครดูบอสอ่ะ
กลมยังอยู่นิดหน่อย ใครดูบอสอะ
เจ เจดูบอสเปล่า
ดูอยู่ดู
เตรียม
ไม่รีบ
อยู่มา
ไปบอส
มาคือให้ไปเลยปะ
เอายังเอายัง
ใจเย็นใจเย็น ยัง
โอเคโอเค
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเข้าไปไวมันเสียเปรียบเยอะว่ะ
เออธงกลมล็อกหัวกระบี่แล้วฆ่ามันหน่อยออยเห็นกระบี่ตัวหนึ่งน่าจะตีเข้า
เล่นเหลี่ยมหมด เล่นแล้ว แล้ว หนึ่งสามสี่เล่นเหลี่ยมไว้หนึ่งสามสี่เล่นเหลี่ยมไว้มันมาเหลี่ยมหมดมาเหลี่ยมหมด
มันยังไม่มาว่ะ
ไม่มาก็ตบมันต่อ
อืมอืม
ธงกลมล็อกหัวตัวบางให้หน่อยค่ะ
กลางเล่นได้นะกลางมันมาเหลี่ยมหมดกลางมาเหลี่ยมหมดกลางเล่นได้
ไปไม่ได้เลยทรงกลมกระพริบ
อ๋อ
วัดเป็นไงครับ
ยังไม่มา
เก็บมอนให้ด้วยตรงบอสอะถ้าว่างเก็บมอนให้ด้วยหรือจะเอาคนไปช่วย
ได้
กลมเป็นของเรา
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม เล่นได้อยู่
มันเก็บไปแล้ว
มอนมันเก็บไปแล้วด้วย
อ๋อมันถอนไปตอนเราไปเอาไอ้นี่พอดี
เริ่ม ตายแล้วเนี่ย มันไม่ถอดนาทีเราน่าจะมากันแล้วนะ
ไปตุ๊บตุ๊บ
เรามาเลยเรามาเลย
ตุ๊บไปชุบล่าง
ไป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 บอสไปบอสไปบอสทิ้งเลยค่ะ
เรามาเลย
บอสบอสหมดบอสหมดบอสหมดกดอยู่
บอสครึ่งหลอดแล้วมาเลย
สลัด
ในนี้
มาเลยท่าใหญ่เลย
มีบอสเกิด
มาเลยท่าใหญ่เลยบอสครึ่งหลอดแล้วเร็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 ว
เดินยังไม่ถึงครึ่งทางเลย
ไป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 ถึง
สลัดคนให้หลุด
หน้าทันหน้าทันอยู่
ใครถึงก่อนก็ skill ก่อนเลยท่าใหญ่อ่ะ
ขี่ม้ากระแทกเลยขี่ม้ากระ เลย
ท่าใหญ่เลย
เร็ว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 
ใครถึงแล้วท่าใหญ่เลย
ครับ
อย่างน้อยสลัดมัน
ครับบอล ครับบอลเลยครับบอลเลย
ท่าใหญ่ด่วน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 
ไอ้เหี้ยได้
เฮ้ยได้
เราได้ว่ะ
บอสด้วย
วะได้บอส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 
เฮ้ยมึงลืมอะไรไปว่าเนี่ยวันนี้เราจะแพ้
เอาไง
ธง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 กลับธงครับกลับธงครับ
เฮ้ย 5 6 7 8กลับกลม5 6กลับกลมไหม5 6 7 อ่ะ
กลับกลมกลับกลมกลับกลม
โอเค5 6 7 8 ไปกลมก่อน
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเอายึดธงก่อน
มันถือไว้ก่อนเหรอแป๊บนึง
ยึดธงแล้วเดี๋ยว 8 โยกไปกลาง
หนึ่งสามสี่
แล้วเราจะแพ้หรือเราจะชนะเนี่ย
เออ
อย่าให้ตึงตึง
เฮ้ย
เริ่มหมดอ่ะ
งงอ่ะ ชนะไปสักตาแล้วกัน
เอาไงอ่ะ
ชนะไปสักตาแล้วกัน
เออชนะสักตาแล้วกันให้ดีใจ
เพราะคะแนนไม่ห่างหรอกเล่น
ไม่ถ้าวัน
คะแนนไม่ห่างหรอกไม่เป็นไร
นี้เราชนะ จะไม่มีสิทธิ์ลงไป
ใครมีท่าใหญ่ใช้ไปเลยตรงกลมอ่ะ
เออ นั่นแหละวะแค่
นะ
เล่นเต็มที่แหละเล่นไปเถอะ
หมันเที่ยว
เออเล่นไปเถอะทั้งนั้นอ่ะ
เล่น เล่นเลยเล่นเลย ชนะแม่งเลยผัดไส้ ก็หัดหมันไส้
มันตีไม่ค่อยเข้าเลยอะ ล็อกหัวตัวบางเลย ตีไม่เข้า หืม ทัวร์นี่ก็กระเทาะอยู่นั่นแหละ
ผมว่าไงหนึ่งหนึ่งของสามสี่เข้ากลางเลย
เออ ออยเห็นถัง เห็นถังปะของกลมอะ ถังกระบูอะ
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
ผมเยอะปะ
ล็อกอยู่ล็อกอยู่ตายแล้ว
ผมเยอะปะ
โอเคโอเคออยเข้าบู
หนึ่งของสามเข้ากลางนะสี่เฝ้าเหลี่ยม
ไอ้สัตว์ตีไม่เข้า
เหมือนเดิม มามามา
ถัง
มาแล้ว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 เล่นได้ด้วย
ธงกระพริบ เอ้ยมันมาเยอะมากเลยเนี่ย
เออแล้วทนาย
มันมาเยอะเกินว่ะ
กลมอะ
ผมเข้ากลางแล้วผมเข้ากลางแล้ว
โอเคโอเค
โอเคปล่อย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 ถอยถอยถอย
กลมยื้อไว้ก่อน เอาไงให้ยื้อ
รอมัน
หนึ่งของสาม
ไว้ให้ถอย
โยกกับเราได้เข้า
โอเค
หนึ่งของสามเข้ากลางหมดเลยเออ มันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วมันกลับจากฝั่งนู้นมาแล้ว
เติมกลมเติมกลม
มันกลับมากลางแล้ว
6 7 8เติมกลมครับ
6 7 8ยังเข้ากลมอยู่นะคะยื้อไว้มันกลับไปหน่อยหนึ่งแล้วอะ
หนึ่งสองสามสี่กลับเหลี่ยมหนึ่งสองสามสี่กลับเหลี่ยมเหมือนเดิมกลับเหลี่ยมเหมือนเดิมปล่อยมัน
มันกลับไปกลาง
ตรงมันกระพริบ หนึ่งสองสามสี่กลับเหลี่ยมเหมือนเดิมครับ
เอากระบี่นะคะกระบี่ตีเข้าอยู่
เข้าเข้าเข้าเลยครับ5 6 7 8เข้าเลย
เข้ามายืนในวงค่ะ
ได้ของเราแน่ของเราแน่
หนึ่งสองสามสี่
เราได้เรากำลังจะได้
โอ้ยเนี่ยมาแล้ว
โอเค
skill ไฟมาแล้วสนามสองแล้ว
พื้นไฟหรือว่า burn พี่ burn มีสองแบบ
เบิร์นเบิร์นเลย ขึ้น
ธงเปลี่ยนแล้วครับ101ครับ
100 แต้มค่ะ สู้ๆค่ะเพื่อนๆเก่งมากวันนี้ เคาน์เตอร์กดได้กดนะคะ
มีพัดครับล็อกพัดหน่อย
หนึ่งสองสามสี่เล่นเหลี่ยมหนึ่งสองสามสี่เล่นเหลี่ยม
คิวหน่อยคิวหน่อยคิวหน่อย
เล่นเหลี่ยมหมดเล่น
คิวหน่อยคิวหน่อย
เหลี่ยมหมดธงเปลี่ยนชนะ
คิวตัวบางค่ะคิวตัวบาง
สี่มันเล่นเหลี่ยม ธงเปลี่ยนเราชนะเลย
70
โอ้ยเห็นพัดแล้ว มันวินวอล์ก
เฮ้ยมีตัวตาย
เชียร์ไหมโคตรสูสีอะ
เฮ้ยฮิวไอ้เหี้ยพัดจะตายพัดจะตาย
สี่มันเล่นเหลี่ยมครับหนึ่งสองสามสี่มันเล่น
ไอ้มันหิว
เหลี่ยมให้ได้อะ
อ้า
60 50 แต้ม 50 แต้ม
โอ้ยแต้มโคตรใกล้เลย
เฮ้ยแต้มมาแล้ว
เหลี่ยมได้แล้ว
ยืนในวงนะ
คะแนนเหลี่ยมได้ยังเหลี่ยมไปยัง
ขอธงเดียวอ่ะขอธงเดียวอ่ะ
ผมมา
เหลี่ยมเปลี่ยนชนะเหลี่ยมเปลี่ยนชนะเลย
โอ้ยล้ม
เย้
เรียบร้อย
จะได้เฉย
เย้ โอ้ยชนะได้ไงเนี่ย
ว่าเลย
โอเคขอบคุณค่ะ
ไว้ กรมกำลังจะโดนเปลี่ยนเลยอ่ะ
เออดิ